จะมาติดข้าวนี่หมดเลยทุกไข่ได้แล้วเช้า เช้าลูกเขา
โอ้โห
วันนี้ผมใช้เยอะกับนี่
อันนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ อันนี้ต้องไปละลายในน้ำใช่ไหม
โอ๊ย
พอเอาไปละลายในน้ำแล้วก็จะมีอะไรโผล่มาเหรอ
ไม่นี่มันเห็น
จะมีเจ้าไดโนเสาร์โผล่ออกมาใช่ไหม
ใช่
โผล่ออกมาแล้ว อันนี้เป็นชิ้นส่วนไหนของไดโนเสาร์กันนะ
ขา
เป็นขาเหรอคะ เราปล่อยเอาไว้ก่อนแล้วเราไปแกะอย่างอื่นก่อนดีกว่า
ต้องเทน้ำลงไป
ต้องเทน้ำลงไป ต้องเทเยอะๆไหมครับ ต้องเทเยอะๆมากแม่ว่า
เทียน
อย่าให้มันล้นหมด
เป็นไหมครับเราก็มาเปิดดู ซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ยังไม่เต็ม
แกะออกเลยครับ
นี่ แต่ยังมันเป็นข้าวเปล่าแหละ มันเป็นข้าวเปล่าไปแหละ
อ๋ออันนี้คือชิ้นส่วนไหนของไดโนเสาร์ครับ
ฉันชัวร์
คืออะไรครับ
นี่
เขาเรียกว่า
ขา
ขาครับ
ขาครับ
แล้วก็เอาชิ้นส่วนมารวมกันไว้อันนี้ละลายเสร็จแล้วลูกเจ้าสมุดหยิบขึ้นมาครับเอามารวมกันไว้ครับ เจ้าสมุดก็หยิบมารวมกันไว้ก่อนนะคะโอเค ต่อไป
ลองตัด
ต้องตัดใช่ไหมให้พ่อแม่ช่วยหน่อยครับ
ตัวหน่อย
ก็จะต้องแงะ ต้อง
ออกมา
แกะออกมา
ที่
ว้าว
ก้อนใหญ่
ว้า ว
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่เลย
แล้วก้อนใหญ่ขนาดไหน
ก้อนใหญ่มากๆเลย
ใช่ วิ
ต้องค่อยๆแงะมันออกมานะ
ทำไมเนี่ยมันทำไม
กระจาย
นี่ก้อนใหญ่
ว้าวอันนี้เป็นชิ้นส่วนไหนครับ
เส้นถั่วที่หัว
หัว
ทำไมหัวมันกินใส่เหรอ
อ๋อหัวกินเจลลี่เหรอ
โชว์หน่อย
แล้วเราก็เอามารวมกันไว้ครับ
โอเค อันนี้
แกะอันนี้ก่อนนะครับ
ฮะคืออะไร อี
ลองเอาออกมาสิมันเป็นอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำแกะออกมาไม่ได้
ลองใช้มือดึงออกมาครับ
อีมันคืออะไรแชรี่อีกแก้วเหรอ
เป็นเจลลี่เหรอ
นี่มันแชรี่เหนียวเหนียว
ต้องช่วยไหมครับ
ต้อง
ให้แม่ช่วยไหมครับ
อะโหย เดะ อี
ดึงมันออกมา มันก็เป็นเจลลี่แหละ
เจลลี่เหนียวเหนียวเหมือนอันเมื่อกี้เลย เราก็แค่ทำความสะอาดออกอันนี้เป็นชิ้นส่วนไหนครับ
เยี่ยมทวน บี
เราแกะทำความสะอาดให้หมดแล้วเราก็เอาไปรวมกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้คืออะไรทำไมอันนี้ต้องทิ้งไหมเดี๋ยวเก็บไว้
เดี๋ยวเจลลี่ต้องเอาไปทิ้งลูกเราเอาส่วนประกอบมา
อีมันเยอะ
เดี๋ยวทำความสะอาดเอาครับ แกะให้หมดแล้วก็เอารวมกันไว้ครับ
อี มันเยอะยี่นิ้วเดียวเยอะเลยมันจะวายหรือเปล่าไม่เป็นสาลาย
สาหร่ายอ่ะ
ใช่ ที่เหนียว
ไดโนเสาร์มีสาหร่ายเนี่ย
มันจะ ชายามันเหนียวเหนียว เนี่ยมันติด สวย แย่ทำเหมือนในกระตุก นี
โชว์หน่อยเร็วอันนี้เป็นชิ้นส่วนไหนคะ
่ เชี่ยงชนขา
ขาเหรอ
โอ้โหมันติด มือด้วย
เลือกออกสิคะ
มันเหมือนขี้มูกเลย
มันยืดยืดเหรอ
ใช่ยืด
อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนขาโอเคมีอีกไหมลูกในถุงมีอีกไหมคะ ในถุงมีชิ้นส่วนอีกไหมไหนลองหยิบออกมาดูสิคะ
อ่ะ โอ้โห ชิ้นส่วนใหญ่
อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัว
เป็นตัวเหรอ
เป็นเหนียว ใช่แค่ ไข่ไดโนเสาร์นะคะ บีบกด เพื่อจะมาประกอบ ขอเชิญชวนไดโนเสาร์กันนะครับ แล้วเราใช้ข้าวแต่ไม่ได้ชิวชิว บายบาย